และนี่ก็คือเครื่องวัดสารความแก่ โดยเอาแขนมาทาบวาง ใช้เวลาประมาณ 1 นาที ผมอายุ 24 แต่มีอายุร่างกาย 32 เหรอ ตกใจครับ อายุจริง 32 ได้คะแนน 2.6 ก็คือ อายุร่างกาย 74 อายาตกใจ ถ้ามีสารความแก่ตกค้างในร่างกายเยอะคุณจะป่วยและอายุสั้นมากกว่าคนธรรมดา 5 เท่าครับ 5 เท่าครับ
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับข้อมูลใหม่สารความแก่ที่อยู่ในร่างกายเราเอาออกได้เอาออกได้บางคนบอกฉันไม่กลัวแก่แต่กลัวป่วย และคุณรู้ไหมครับว่าไอสารความแก่เนี่ยมันเป็นต้นตอของเบาหวานความดันมะเร็งอัลไซเมอร์สมองตีบแตกตันและเป็นโรคหัวใจต่างๆทั้งนั้นที่เราไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเลยถ้าสารความแก่ตกค้างจะเป็นต้นตอของการป่วยเร็วขึ้น5เท่าเร็วขึ้น5เท่าเพราะมันเป็นต้นตอของโรคต่างๆแล้วไอสารความแก่นี้เอาออกได้จะดีขนาดไหนแล้วคุณเคยวัดไหมว่าคุณมีสารความแก่เท่าไหร่วันนี้จะมีเครื่องวัดและโชว์ให้รู้ว่าเรามีสารความแก่เยอะน้อยขนาดไหนและจะรู้ว่าอะไรเป็นต้นตอของการทำให้เรามีสารความแก่ตกค้างในร่างกายเราจะได้เอามันออกไม่ให้มันตกค้างคุณจะอายุยืนและป่วยยากเพราะไอ้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องทรมานมากนะครับเป็นยังไงไปดูให้รู้กัน และวันนี้คนที่มาให้ความรู้เราคือศาสตราจารย์อิชิฮาชิจากมหาวิทยาลัยโกเบและคนที่2คือคุณหมออิงะจากมหาวิทยาลัยเอฮิเมะมาให้ความรู้แล้วครับคุณหมอก็ให้ดูภาพนี้ครับนี่คือภาพของฝาแฝด2คนคนขวาจะดูอ่อนเยาว์กว่าคนซ้ายจะดูหน้าย่นกว่าและชรากว่าเพราะเขามีสารความแก่ตกค้างไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นฝาแฝดครับคำถามมีอยู่ว่าอะไรคือสารความแก่แล้วเอามันออกได้อย่างไรก็เลยมีการไปตรวจคนตามท้องถนนครับและนี่ก็คือเครื่องวัดสารความแก่โดยเอาแขนมาทาบวางใช้เวลาประมาณ1นาทีก็จะรู้ว่าคนนี้มีสารความแก่ตกค้างเยอะหรือน้อยครับสองคนนี้อายุ23กับ24คนแรกก็เอาแขนมาวางบนเครื่องวัด AGE หรือวัดสารความแก่ปรากฏว่าได้ 1.6 1.6 คือปิ๊งปิ๊งเห็นไหมครับ 1.6 คือ 32 ใช่ครับเขามีสารความแก่ตอนนี้อายุร่างกายคืออายุ 32 ฮะผมอายุ 24 แต่มีอายุร่างกาย 32 เหรอตกใจครับคนที่ 2 ก็มาวัดต่อครับคนที่ 2 ได้ 1.3 ก็คือ 19 เขามีสารความแก่ในร่างกายอายุ 19 ผมอายุ 23 แต่มีสารความแก่ 19 นั่นแสดงว่าอายุร่างกายอ่อนกว่าวัยโอ้ดีใจแต่ผมอายุ 32 โอ้ก็เชิญผู้หญิงคนต่อไปมาตรวจอายุจริง 32 ได้คะแนน 2.6 ก็คืออายุร่างกาย 74 อายาตกใจคุณยายคนนี้อายุ 74 ขอฉันตรวจหน่อยสิได้คะแนน 2.2 นั่นคืออายุ 57 โอ้อายุร่างกายอ่อนกว่าอายุจริงเธอคนนี้อายุบวกขึ้นไป 25 ปีเป็นอายุ 82 โอ้โหก็มีการตรวจกันนะครับระหว่างด้านขวาคือคนที่อายุมากกว่าอายุจริงด้านซ้ายคือคนที่อายุน้อยกว่าอายุจริงดูหน้าตาภายนอกก็ดูไม่ออกว่ามีสารความแก่ตกค้างหรือไม่ตกค้างเอ้างั้นก็ไม่ต้องกลัวสิคำตอบคือโคตรน่ากลัวเลยโคตรน่ากลัวเลยเพราะอะไรครับหมอบอกแล้วครับว่าคนที่มีสารความแก่เยอะจะเป็นโรคร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้ทั้งที่คุณยังไม่เคยป่วยคุณแข็งแรงกระปี้กระเป๋าก็จริงเบาหวานความดันอัลไซเมอร์มะเร็งเส้นเลือดตีบสมองหัวใจกำลังถามหาครับถ้ามีสารความแก่ตกค้างในร่างกายเยอะคุณจะป่วยและอายุสั้นมากกว่าคนธรรมดา5เท่าครับ5เท่าครับคำถามคือแล้วอะไรคือต้นตอของการทำให้สารความแก่ตกค้างเยอะในร่างกายบางคนก็น้อยบางคนก็เยอะมันแตกต่างกันตรงไหนมาดูผลวิจัยกันครับศาสตราจารย์มาซุยมาทดลองให้เราดูโดยการเอากระดูกไก่กับเอาหนังไก่มาทดลองเอากระดูกไก่ใส่เข้าไปในหลอดทดลองและก็เอาหนังไก่ใส่ในหลอดทดลองผสมเข้าไปในน้ำให้ มีความเหมือนกับร่างกายมนุษย์ใส่น้ำตาลเข้าไป อันนี้คือกระดูกไก่ที่ไม่ใส่น้ำตาล อันนี้คือกระดูกไก่ที่ใส่น้ำตาล และนี่คือหนังไก่ที่ไม่ใส่น้ำตาล และนี่คือหนังไก่ที่ใส่น้ำตาล เอามาใส่ไว้ในตู้ที่มีอุณหภูมิจำลองเหมือนร่างกายมนุษย์ก็คือ 37 องศา ปล่อยไว้1คืน ดูซิครับว่าอะไรที่มีสีเปลี่ยนแปลงครับ ตั้งใจดูครับอะไรที่มีสีเปลี่ยนแปลงครับ ก็เอาออกมานะครับ เห็นไหมครับว่าสีที่เปลี่ยนแปลงก็คือกระดูกไก่ที่มีน้ำตาล และหนังไก่ที่มีน้ำตาลจะเป็นสีน้ำตาล มีการเสื่อมสภาพมากกว่า แค่1คืนนะครับ นี่คือร่างกายมนุษย์ สีน้ำเงินคือโปรตีน สีเหลืองคือน้ำตาล น้ำตาลจะจับโปรตีนครับ เมื่อน้ำตาลจับโปรตีนจะทำให้เปลี่ยนเป็นสารความแก่ หรือเรียกอย่างว่า AGE AGE คำถาม AGE มันร้ายแรงขนาดนั้นเหรอ คุณหมอก็เลยเอาโปสเตอร์มาโชว์ให้ดู นี่คือภาพของรอยย่นและกระฝ้าของหน้าของคน ด้านขวาคือคนวัยอายุ 10 ปี ด้านซ้ายคือคนวัยอายุ 30 ครับ เห็นไหมครับว่าวัย 30 จะมีสีน้ำตาลเข้มๆ เยอะกว่าคนวัย 10 ขวบ นั่นก็คือสาร AGE ตกค้างทำให้เกิดกระฝ้ารอยย่น ไม่ใช่ว่าแค่โดนแดดนะครับ บางคนไม่โดนแดดแต่ทำไมหน้าหมองจังเลย ก็เพราะว่ามี AGE ตกค้างเยอะตกค้างเยอะครับ และนี่ก็คือภาพของคนวัย 80 ครับ จะมี AGE เยอะมากใช่ไหมครับ น้ำตาลเข้มเลยทำให้หน้าตกกระฝ้าเยอะ แล้วถ้ามันไปติดที่ตาที่สมอง หรือที่อวัยวะอื่นจะเกิดอะไรขึ้น เป็นแบบนี้ครับ มาตรวจตาของคนที่ป่วยโรคตา ปรากฏว่าขยายภาพดูแล้ว นี่คือภาพของ AGE ที่ติดค้างที่ตาครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม นั่นก็คือต้อกระจก ต้อกระจกนั่นเอง นี่คือคนวัย 20 จะไม่มีต้อกระจกเลย แต่คนวัย 70 เห็นไหมฮะ ต้อกระจกตกค้าง นี่ก็คือ1ใน AGE เห็นไหมครับว่าคนที่เป็นต้อกระจกหรือเป็นโรคอะไรต่างๆ มาจากการสะสมของ AGE AGE มาจากไหนหนึ่งในนั้นคือน้ำตาลไง น้ำตาลไง ยังไม่พอคุณหมอโชว์ภาพของสมอง คนที่เป็นอัลไซเมอร์จะมีสารตกค้างอยู่ที่สมองครับ นี่คือภาพของ AGE ตกค้างที่สมองทำให้ระบบสมองทำงานได้ผิดปกติทำให้ความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืมหรือเกิดอารมณ์เสียด้วยนะครับ นี่คือผลวิจัยจากต่างประเทศเห็น 3 เท่าไหมครับ อะไร 3 เท่าก็คือคนที่มี AGE เยอะเสี่ยงเป็นเบาหวานและโรคหัวใจมากกว่าคนธรรมดา 3 เท่า 3 เท่าครับ และจะมีความเสี่ยงตุยไวมากกว่าคนอื่น 5 เท่าครับ 5 เท่าครับ คุณหมอก็ย้ำอีกครับว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงในปัจจุบันนี้ไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นอัลไซเมอร์แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณมี AGE เยอะมันเป็นระเบิดเวลาใกล้ที่จะระเบิดคุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นคนที่กินน้ำตาลเยอะต้องระวังนะครับ คนที่กินน้ำตาลเยอะดูยังไงว่ากินน้ำตาลเยอะ 1. กินน้ำจิ้มอยู่หรือเปล่า น้ำจิ้มที่เรากินอยู่เป็นน้ำจิ้มที่มีน้ำตาลทั้งนั้นเลย แถมกินน้ำหวาน แล้วคุณก็ไปแต่งหน้าให้สวยไปขัดหน้าแต่ AGE มันไม่หายไปจากร่างกาย การทดลองที่ 2 ก็คือการเอาแพนเค้กมา 2 อัน อันขวาไม่ใส่น้ำตาล อันซ้ายใส่น้ำตาล พอเวลาผ่านไปพลิกดูครับ พอพลิกดูเป็นไงฮะ อันซ้ายเป็นสีเดิม อันขวาสีน้ำตาลเข้มเลย มันคือสาร AGE ตกค้างในร่างกาย ตกค้างในร่างกาย เห็นไหมครับว่าถ้ามีน้ำตาลมันคือพิษครับ แล้วมันคือพิษที่อันตราย แล้วเราก็เสพติดมันเลิกไม่ได้ เลิกไม่ได้ นอกจากน้ำตาลแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรครับคำตอบคือของไหม้ครับ ของไหม้ครับ ไอ้ของไหม้ก็คือตัวที่ทำให้เกิด AGE หรือสารความแก่ครับ ของย่างของทอดก็คือการเอาโปรตีน เนื้อไก่คือโปรตีน เนื้อหมูคือโปรตีน เมื่อเจอความร้อนมันจะเกิด AGE ก็คือสารความแก่ แล้วกินทุกวันทุกวันทุกวันเราจะไล่สารความแก่ออกจากร่างกายไม่ได้ มันจึงตกค้างครับ ดังนั้นตั้งแต่ผมรู้มาเมื่อ 3 ปีก่อน ผมเริ่มกินของต้มเท่านั้นครับ เวลาไปนอกบ้านก็จะเลือกกินแต่ของต้มหรือของนึ่งเท่านั้นครับ เพราะของทอดจะมีสารความแก่มากกว่าธรรมดา 15 เท่าครับ 15 เท่าครับแต่เป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับว่าในชีวิตประจำวันไปที่ไหนก็กินของทอดเพื่อนๆคิดดูเมื่อเช้านี้คุณกินอะไรเมื่อคืนนี้คุณกินอะไรถ้าคุณกินของทอดทอดทอดไอของทอดพวกนี้จะทำให้เราป่วยทั้งที่เราไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นมะเร็งแต่มันคือระเบิดเวลาที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นมากกว่าคนธรรมดา 5 เท่านี่คือเหตุผลของการมี AGE เยอะกับน้อยครับคำถามคือเราจะเอาสาร AGE หรือสารความแก่ที่ตกค้างเอาออกได้อย่างไรซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่ก็มีคำถามต่อครับว่าเรามีของกินที่จะลด AGE ได้ไหมเพราะมันเป็นตัวต้นตอของการเป็นโรคทั้งหลายแหล่เช่นของกินหรืออาหารเสริมผมจะเล่าดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าขายของอีกแล้วงั้นหลังจากนี้ไปถ้าไม่สนใจก็ไม่ต้องฟังผมจะเล่ากันแล้วกันว่าอาหารเสริมอะไรที่ช่วยลด AGE เพราะในยุคนี้คุณหมอหรือนักวิจัยเก่งๆสามารถสกัดอาหารเสริมที่ช่วยลด AGE ได้บางส่วนดีกว่าไม่กินจริงไหมฮะเพราะร่างกายเรามีค่ามหาศาลเราจะดูหนังแล้วสนุกก็เพราะร่างกายเราแข็งแรงเราจะขับรถแล้วสนุกก็เพราะร่างกายเราแข็งแรงเราจะรักคนอื่นได้ก็เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงซึ่งผมเรียกมันว่า8ยอดมนุษย์8ยอดมนุษย์แล้วทำไมถึงมี8ยอดมนุษย์เพราะมันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่8อย่างไปสกัดมาจากพืชเข้มข้นมันจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าครับลูทีนไอโตไซนิน resveratrol ferulic และลูเตนบวกกับจุลินทรีย์พิเศษช่วยลดเกี่ยวกับเรื่องนะฮะสารความแก่ที่เกี่ยวกับเรื่องตาเกี่ยวกับเรื่องสมองเกี่ยวกับเรื่องตับไตช่วยต้านความเสื่อมของเยื่อหรืออวัยวะต่างๆเยอะแยะเลยครับพวกนี้ที่จะมีตัวต่อต้านอนุมูลอิสระหลายๆตัวที่ผสมกันอยู่8ตัวมีน้อยที่ผสมกันเป็นชิ้นเดียวอยู่ในอาหารเสริมพวกอาหารพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณสำหรับนักวิจัยที่ช่วยวิจัยและสกัดให้กับพวกเราเราไม่ต้องมานั่งขุดดินผสมเอาสารนู่นนี่นั่นมาวิจัยกว่าจะมาเป็นแบบนี้เราต้องขอบคุณนักวิจัยที่เขาช่วยคิดให้เราเราก็แค่ซื้อแล้วมาบริโภคสำหรับคนที่สนใจจริงๆก็คือต้อง add มาเป็นเพื่อนของผมโดยมี3กติกาอันที่1คือข้างล่างกดลิงก์แล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่าขอข้อมูลสารต้านความแก่8ยอดมนุษย์เมื่อ add เข้ามาแล้วให้เขียนมาให้เขียนให้เป๊ะๆนะครับอย่าถ่ายรูปมาให้เขียนมาเพราะ AI จะส่งข้อมูลให้คุณฟรีๆพยายามอย่าถ่ายรูปมาให้เขียนมาสำหรับคนที่เป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับแล้วเจอกันในวิดีโอ